ร่อยด้วยน้ำซุป
อธิบดีกรมสุขภาพจิตเผย สมศักดิ์สั่งทีมแพทย์ลงพื้นที่เยียวยาจิตใจเหตุรถบัสนักเรียนไฟไหม้ ต่อเนื่องหลัง นายกแพทองธาร ห่วงใยเรื่องสภาพจิตใจครอบครัวพร้อมเน้นสื่อสารเข้าใจง่ายชี้ไม่เพียงเยียวยาญาติแต่รวมประชาชนที่ติดตามข่าวด้วยส่วนเยียวยาน้ำท่วมจิตแพทย์ตรวจแล้ว 40,268 รายพบเครียด 1,501 รายเสี่ยงฆ่าตัวตาย 36 รายกำชับเฝ้าระวังใกล้ชิด วันที่ 2 ตุลาคม 2567 นายแพทย์กิติศักดิ์ อักษรวงศ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่าในการประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขในวันนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการในที่ประชุมให้กรมสุขภาพจิตโดยทีมแพทย์ลงพื้นที่เยียวยาเหตุรถบัสนักเรียนไฟไหม้อย่างต่อเนื่อง นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้มีความห่วงใยเรื่องสภาพจิตใจของครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก พร้อมได้ฝากชื่นชมทีมแคทที่ได้นำทั้งจิตแพทย์นักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตลงพื้นที่หลังเกิดเหตุการณ์ทันทีรวมถึงส่งทีมไปยังจังหวัดอุทัยธานีเพื่อดูแลสุขภาพจิตครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยโดยนายสมศักดิ์ยังได้แนะนำให้กรมสุขภาพจิตสื่อสารการดูแลสภาพจิตใจอย่างง่ายๆเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าใจและปฏิบัติตามได้เพราะการเยียวยาไม่ใช่เพียงแต่ครอบครัวผู้เสียชีวิตแต่ยังรวมถึงประชาชนที่ติดตามข่าวสารแล้วเกิดอาการเศร้าอย่างรุนแรงด้วย นายแพทย์กิติศักดิ์กล่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังได้เน้นย้ำให้ทีมแพทย์ของกรมสุขภาพจิตลงพื้นที่เยียวยาดูแลจิตใจผู้ประสบภัยจากเหตุอุทกภัยด้วยซึ่งเป็นไปตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารที่เห็นถึงความสำคัญในการดูแลสภาพจิตใจของประชาชนหลังน้ำลดด้วยโดยกรมสุขภาพจิตได้ดำเนินการส่งจิตแพทย์ทีมแค่ลงพื้นที่เยียวยาฟื้นฟูจิตใจประชาชนเรียบร้อยแล้ว สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน ทรัพยากรน้ำประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning สำหรับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำสาขาในเขตจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2567 นายปิยพงศ์ประพันธ์วัฒนะผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการดำเนินโครงการค่าใช้จ่ายติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning โดยมีนายวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยานายเรืองวิทย์ เน่าสุสิทธิ์นักอุทกวิทยาชำนาญการพิเศษประธานคณะกรรมการตรวจรับพัสดุโครงการคณะกรรมการตรวจรับพัสดุโครงการเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำจากกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยา สำหรับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำสาขาในเขตจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางณโรงแรมเชียงใหม่ออคิด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัตถุประสงค์ของการประชุมเพื่อการคัดเลือกตำแหน่งการติดตั้งสถานีเตือนภัยเบื้องต้นรวมทั้งรูปแบบของสถานีเตือนภัยที่จะทำการติดตั้งและผู้เข้าร่วมการประชุมจะได้รับทราบรายละเอียดของโครงการโดยเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมการประชุมได้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับโครงการซึ่งจะนำไปปรับปรุงให้เกิดความสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่ต่อไป โดยมีเจ้าหน้าที่จากส่วนอุทกวิทยาที่ 1 เชียงใหม่บริษัทสยามทีซีผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางมีผู้เข้าร่วมประชุมโดยประมาณ 50 คนโดยผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งกับโครงการ
ครับ สวัสดีครับ ผมวรพัฒน์ธรรมประทีปนะครับ ผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยานะครับ กรมทรัพยากรน้ำนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมประชุมนะครับ รับฟังความคิดเห็นและประชาสัมพันธ์โครงการนะครับ การติดตั้งสถานีเตือนภัยล่วงหน้าน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มนะครับ หรือว่าสถานี Early Warning นะครับ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเรา จะมีการพิจารณาติดตั้งนะครับ สถานีเตือนภัยล่วงหน้าเนี่ยประมาณ 6-7 สถานีนะครับ ในรอบปีนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยเรามีสถานีเตือนภัยล่วงหน้าอยู่แล้วเนี่ย216 สถานีนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะครับของประเทศนะครับ มีเป็นพื้นที่จังหวัดใหญ่นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ลาดชัน พื้นที่ภูเขามีความเสี่ยงมากนะครับ ก็ได้ติดตั้งสถานีเตือนภัยล่วงหน้าไปแล้ว 216 สถานี แล้วก็ปีนี้คิดว่าจะติดตั้งเพิ่ม 6-7 สถานีนะครับ ก็เพื่อเตือนภัยให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับรับทราบนะครับว่าในพื้นที่เนี่ยเมื่อมีฝนตกเกินกว่าค่าที่กำหนดนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือนภัยแจ้งให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับการติดตั้งสถานีเนี่ยทราบล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุการณ์นั้นๆนะครับ เช่น ถ้ามีฝนนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ อย่างเช่น 80 มิลลิเมตรก็จะเป็นอาจจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วแต่ในพื้นที่บางพื้นที่ก็จะเป็น 100 มิลลิเมตรเป็นสีเหลือง แล้วก็ส่วนใหญ่ 120 มิลลิเมตรขึ้นไปนี่ก็จะเป็นสีแดง สีแดงก็หมายถึงว่าวิกฤตนะครับ ท่านต้องเตรียมตัวการเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัยนะครับ เพราะว่าก็จะ มีโอกาสในการเกิดเหตุขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นที่รอบปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเหตุที่เชียงใหม่ก็คือที่แม่อายนะครับ ที่แม่อายก็เป็น เหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดนะครับ เกิดเหตุในพื้นที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ทางเราสถานี Early Warning นะครับ ก็มีสถานีตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับในพื้นที่ที่เกิดดินถล่มนะครับ ก็ บริเวณที่ตั้งสถานีเนี่ยเราได้แจ้งเตือนภัยนะครับ แจ้งเตือนทั้งสีเขียวสีเหลืองสีแดงให้ เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่นะครับ ก็ ประชาชนที่ได้รับการแจ้งเตือนก็ได้เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ แต่ว่าบางส่วนบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างจากตัวสถานีไปประมาณถ้าทางถนนก็10กว่ากิโลนะครับ 15-16 กิโลก็อาจจะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางไปแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ผู้รู้ในพื้นที่เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเกิดเหตุขึ้นมาก็อาจจะมีปัจจัยอื่นนะครับคือเขาอาจจะทราบ ว่าเกิดเหตุจะต้องออกมี ความเสี่ยงสูงที่จะเกิดเหตุแต่ว่าไปพี่น้องชาวชนเผ่าเราบางทีเขาก็คิดว่าอยากจะอยู่ในบ้าน อยากจะเก็บข้าวของอะไร ให้เรียบร้อย แล้วก็ คิดว่าจะอาจจะไม่เกิดเหตุขึ้นอะไรเงี้ยครับ ยังมีความคิด ว่า ตำแหน่งนั้นยังปลอดภัยอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุที่เราจะต้องไป พิจารณาว่าให้ชัดเจนอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดเหตุที่อันตรายเป็นสีแดงมีความเสี่ยงมากเนี่ยคือยังไงต้องออกจากพื้นที่ก็ขอให้เชื่อฟังการแจ้งเตือนการ บอกข้อมูลข่าวสารของทางหน่วยงานราชการนะครับว่าถ้ามีความอันตรายความเสี่ยงนี้ต้องขอให้ออกจากพื้นที่อย่างจริงจังครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะแจ้งเตือนทั้งทุกสถานีเนี่ยตามปริมาณน้ำฝนที่เรา ตั้งค่าไว้ติดตั้งไว้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ย ช่วยปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับในพื้นที่นะครับในการแจ้งเตือนทั้งนี้การแจ้งเตือนของเราเนี่ยจะมีทั้งตัวผู้รู้ประจำสถานีก็หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่ ปฏิบัติงานหน้าที่ ประจำที่สถานีคอย บอกข่าวสารนะครับ ให้ประชาชนในพื้นที่ 2-3 หมู่บ้านในสถานีนั้นๆรับรู้รับทราบนะครับ ว่ามี การแจ้งเตือนไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงมีความอันตรายหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ ทางกรมทรัพยากรน้ำก็จะได้ประสานกับ เจ้าหน้าที่ปภ.นะครับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ ทางท่านนายอำเภอในพื้นที่นะครับ ทางสสจ.นะครับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด แล้วก็ท่านนายอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายเนี่ยทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยจะแจ้ง ข่าวสารการแจ้งเตือนภัยไปนะครับ พร้อมอีกทางหนึ่งก็ผู้รู้ในพื้นที่ก็จะแจ้งประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจะเกิดเหตุนั้นด้วยกันนะครับ คู่ขนานกันพร้อมกันนะครับ